กัปตันซาโตะผู้ชราภาพภายใต้อิทธิพลขององค์การชักจูงทางจิตวิทยา ได้ถอดเสื้อผ้าจนเปลือยเปล่าและเดินไปยังดาดฟ้าเรือต่อหน้าทุกคนอย่างเต็มใจ เรือวิจัยกำลังแล่นลึกเข้าไปในช่องแคบในยามค่ำคืน และอุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆ แม้ว่ากัปตันจะหนาวจนตัวม่วงและแข็งเทื่อ แต่เขาก็ยังคงยืนงอตัวอยู่ตรงนั้นเหมือนรูปปั้นที่น่าเวทนาและน่ากลัว เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะตายเพราะภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไปจากลมหนาว อูโบหลินจึงสั่งให้มัตสึชิตะเฮคิจิแบกเขากลับมา เมื่อกัปตันถูกนำตัวกลับมาเขาก็แข็งเทื่อแล้วแต่โชคดีที่เขายังหายใจอยู่เมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นเขาก็ จะไม่ตาย อูโบหลินรู้สึกรำคาญเขาจึงสั่งให้โยนเขากลับเข้าไปในห้องโดยสารเพื่อพักผ่อน จากนั้นเขาก็เรียกมัตสึชิตะเฮคิจิมาถามว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะถึงแอนตาร์กติกา มัตสึชิตะเฮคิจิ ตอบอย่างสุภาพว่าประมาณ3 วันครึ่งครับ อูโบหลินกล่าวอย่างเย็นชาว่าหาทางลดเวลาให้เหลือ3 วันฉันไม่มีเวลามากขนาดนั้นที่จะเสียไปกลางทะเล ครับผม มัตสึชิตะเฮคิจิตอบรับโดยไม่ลังเลการเดินทางและกำหนดความเร็วของเรือวิจัยนั้นมีระยะปลอดภัยอยู่แล้ว ดังนั้นจึงสามารถเพิ่มความเร็วได้อย่างเหมาะสม การลดเวลา3 วันครึ่งเหลือ2 วันเป็นไปไม่ได้ แต่การลดเหลือ3 วันไม่ใช่ปัญหา ดังนั้นเรือจึงเร่งความเร็วเต็มที่มุ่งหน้าไปยังทวีปแอนตาร์กติกา ในขณะเดียวกันบนทวีปแอนตาร์กติกา เย่เฉินกำลังขับรถสโนว์โมบิลบรรทุกผู้โดยสาร3 คนไปยังเนินเขาทางใต้ของสถานีวิจัยนอร์ดิก แสงออโรราอันงดงามของแอนตาร์กติกาปรากฏขึ้นแล้ว และเย่เฉินวางแผนที่จะขึ้นไปบนเนินเขาเพื่อชมแสงออโรราให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น เมื่อถึงยอดเขาเขาได้กลืนยาบำรุงพลังปราณลงไป1 เม็ด โดยตั้งใจที่จะใช้คาถาประสานมือชุดแรกอีกครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนพลังปราณกับสิ่งลึกลับภายในร่างกายของเขา ยาอีก5 เม็ดที่เหลือเป็นเหมือนตาข่ายนิรภัยที่เขาตั้งไว้สำหรับตัวเอง เขาจำเป็นต้องแน่ใจว่าเขามียาเม็ด5 เม็ดติดตัวไว้เสมอสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ครั้งนี้คลังสมบัติสี่ทิศได้มอบผนึกมือ 16 อันให้กับเย่เฉินผ่านแสงเหนืออีกครั้ง ทำให้จำนวนผนึกมือมหาสุริยะพระตถาคตรวมเป็น 80 อัน ผนึกมือมหาสุริยะพระตถาคต 80 อันนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมขององค์การรับพลังวิญญาณได้อย่างมาก หลังจากกลับไปยังสถานีวิจัยเย่เฉินวางแผนที่จะปลีกวิเวกเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อสะสมพลังวิญญาณให้เพียงพอก่อนที่จะแลกเปลี่ยนผนึกมือที่เหลือ เมื่ออยู่ในการปลีกวิเวกเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง 2-3 วันผ่านไปในพริบตา 3 วันต่อมาเรือวิจัยของญี่ปุ่นเทียบท่าที่ขอบทวีปแอนตาร์กติกา จุดเทียบท่าอยู่ห่างจากจุดที่เรือนอร์ดิกอีเลียดเคยจอดประมาณ 200 กิโลเมตร ทีมวิจัยของญี่ปุ่นรออยู่ที่นั่นแล้ว เช่นเดียวกับกระบวนการบนเรืออีเลียด พวกเขาจะส่งเสบียงก่อนแล้วจึงทำการแลกเปลี่ยนบุคลากรให้เสร็จสิ้น อู่โบหลินเดินทางมาเยือนทวีปแอนตาร์กติกาเป็นครั้งแรก และรู้สึกทึ่งที่ได้เห็นแสงเหนือในคืนที่มืดมิดยาวนาน การได้เห็นทวีปที่แห้งแล้งนี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อของเขาในเรื่องราวที่เขาเคยได้ยินมาเมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว บางทีประตูสู่การบรรลุธรรมอาจอยู่ในดินแดนรกร้างอันไร้ที่สิ้นสุดนี้ อย่างไรก็ตามเขาประเมิน ขนาดของแอนตาร์กติกาต่ำไปชายฝั่งเพียงอย่างเดียวก็ยาวถึง 20,000 กิโลเมตร และภายในก็ทอดยาวไปหลายพันกิโลเมตร การค้นหาโบราณวัตถุในสถานที่เช่นนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ในชั่วขณะหนึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน เขาจึงตัดสินใจมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สมาชิกทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นกลายเป็นผู้ช่วยในอุดมคติของเขา เขาบงการทุกคนอย่างแนบเนียนและเนื่องจากเขาพบว่ามีสมาชิกทีมที่เหลืออยู่คนหนึ่งที่พูดภาษาจีนได้คล่อง เขาจึงเก็บเขาและมัตสึชิตะเฮคิจิไว้เป็นผู้ช่วยสองคน เดิมทีทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นที่มากับเรือลำนี้ได้รับมอบหมายให้หาคนมาแทนสมาชิกที่เหลือแล้วเดินทางกลับญี่ปุ่น คนเหล่านี้ใช้เวลาครึ่งปีในทวีปแอนตาร์กติกาและต่างก็คิดถึงบ้านอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะการเดินทางกลับบ้านจะใช้เวลานานกว่า1 เดือน อย่างไรก็ตามอูโบหลินไม่มีเจตนาที่จะปล่อยให้พวกเขากลับไป แม้แต่คนที่ทำงานและอาศัยอยู่ในแอนตาร์กติกามาตลอดฤดูร้อนและกำลังเตรียมตัวกลับบ้านเพื่อพักผ่อนก็ตาม เพราะสำหรับเขาแล้วสมาชิกทีมวิจัยเหล่านี้เปรียบเสมือนปศุสัตว์และทาส เขาควบคุมทุกคนได้อย่างง่ายดายและจากนี้ไปพวกเขาจะต้องเชื่อฟังเขาอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นผู้ช่วยและแรงงานของเขาในการสำรวจแอนตาร์กติกาที่ สำคัญยิ่งกว่านั้นคือสมาชิกทีมวิจัยเหล่านี้รู้จักแอนตาร์กติกาดีที่สุด เมื่อพวกเขารับใช้เขาแผนการของเขาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการสูญเสียแม้แต่คนเดียวจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ เนื่องจากเรือจะยังคงอยู่เขาจึงคิดว่าควรจะเก็บทุกคนไว้ที่นั่น เขาต้องการลูกน้องเพิ่มขึ้นเพื่อเชื่อฟังคำสั่งของเขา เพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นทรราชท้องถิ่นในดินแดนแอนตาร์กติกาอันกว้างใหญ่และหนาวเหน็บแห่งนี้ ในทางกลับกันเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้เรือวิจัยของญี่ปุ่นออกจากแอนตาร์กติกาได้ มิฉะนั้นหากเขาจำเป็นต้องออกเดินทางก่อนฤดูหนาวมาถึง และไม่สามารถหาเรือที่สามารถฝ่าชั้นน้ำแข็งและแล่นผ่านบริเวณโรอาริงฟอร์ตี้อันน่าเกรงขามได้มันคงจะลำบากไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงเรียกมัตสึชิตะเฮคิจิมาถามว่า เรือของท่านจะอยู่ที่นี่ได้นานที่สุดเท่าไหร่ครับ มัตสึชิตะเฮคิจิตอบว่า การจอดเรือไม่ใช่ปัญหาเสบียงของเราสามารถอยู่ได้นานอย่างน้อยครึ่งปี และน้ำมันเชื้อเพลิงของเราสามารถใช้ได้นานกว่าครึ่งปีหากไม่เดินทางไกล อย่างไรก็ตามหากเรือจอดอยู่ที่นี่อุณหภูมิจะยิ่งลดลงและพื้นที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตามแนวชายฝั่งจะขยายใหญ่ขึ้นและชั้นน้ำแข็งจะหนาขึ้น เมื่อชั้นน้ำแข็งเกินขีดจำกัดที่เรือจะฝ่าได้ เรืออาจจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ หากเราต้องการจะเคลื่อนที่อีกครั้ง เราทำได้เพียงรอให้สภาพอากาศอบอุ่นขึ้นและน้ำแข็งละลาย อู่โบหลินขมวดคิ้วและกล่าวว่า แบบนั้นไม่ได้ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ประจำการตามแนวชายฝั่งแอนตาร์กติกาตลอดเวลา เพื่อในกรณีที่ข้าต้องการเจ้าควรคิดหาวิธีที่จะตอบสนองความต้องการของข้าให้ได้ มัตสึชิตะเฮคิจิกล่าวอย่างนอบน้อม ง่ายมากข้าสามารถให้เรือเคลื่อนตัวออกไปทุกวันตามการขยายตัวของน้ำแข็ง โดยอยู่ภายในเขตความหนาของน้ำแข็งที่ควบคุมได้เสมอ ด้วยวิธีนี้เราจะสามารถตอบสนองได้ทันทีเมื่อท่านต้องการเรือ วิธีนี้เราจะต้องเคลื่อนตัวเพียงไม่กี่กิโลเมตรต่อวันเท่านั้น และการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะไม่สูง ทำให้เราสามารถดำเนินการต่อไปได้นาน อู่โบหลินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จากนั้นถามว่า ขอถามหน่อย ถ้าข้าขอให้เจ้าเปลี่ยนแผนและไม่กลับญี่ปุ่นตลอดฤดูหนาว ญี่ปุ่นจะติดต่อเจ้าทันทีหรือไม่ มานี่สิ มัตสึชิตะเฮคิจิกล่าว เรือวิจัยของเราเป็นสมบัติของชาติ ถ้าเราไม่ยอมทำตามคำสั่งให้กลับบ้าน รัฐบาลจะต้องตามล่าเราแน่และอาจถึงขั้นส่งกองทัพมาด้วยเราจะต้องถูกกล่าวหาว่าทรยศชาติ อู่โบหลินลูบเคราและส่ายหัวพลางพูดว่า นี่มันยุ่งยากคุณต้องคิดให้ดีว่าจะดูแลคนและเรือทั้งหมดนี้ในแอนตาร์กติกาอย่างไรให้เหมาะสม มัตสึชิตะเฮคิจิครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะแก้ปัญหายังไงดี การล่าช้าไป 2-3 วันเพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่กลับตลอดฤดูหนาวของแอนตาร์กติกา ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะแก้ตัวได้ อูโบหลินถามเขาว่า แล้วถ้าเรือเสียล่ะ ถ้าเรือแข็งตัวและออกไปไม่ได้ล่ะ มัตสึชิตะเฮคิจิกล่าวอย่างสุภาพ รัฐบาลสามารถติดตามตำแหน่งของเรือวิจัยได้แบบเรียลไทม์ผ่าน GPS หากเราแจ้งว่าเรือถูกน้ำแข็งปกคลุม แต่ในความเป็นจริงเราค่อยๆเคลื่อนย้ายเรือทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้มันแข็งตัว รัฐบาลจะรู้ว่าเราโกหกและจะส่งทหารมาตรวจสอบอย่างแน่นอน อูโบหลินถามว่า ถ้าเรือถูกน้ำแข็งปกคลุมจริงๆกองทัพของคุณจะสามารถช่วยเหลือเราในแอนตาร์กติกาได้หรือไม่ มัตสึชิตะเฮคิจิส่ายหัว เรือของเราเป็นเรือตัดน้ำแข็งขนาดใหญ่เพียงลำเดียวในประเทศ หากเรือของเราถูกน้ำแข็งปกคลุมจริงๆประเทศก็ไม่สามารถส่งเรือมาช่วยเหลือเราได้ แม้แต่ขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาก็คงสายเกินไป กว่าเรือตัดน้ำแข็งของพวกเขาจะมาถึงหลังจากการเดินทางหลายสิบวัน น้ำแข็งอาจหนาเป็นร้อยกิโลเมตร แม้แต่เรือตัดน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ดีที่สุดของสหรัฐอเมริกาก็เข้าไปไม่ได้ อย่างมากก็ทำได้เพียงจอดเทียบท่าที่ขอบนอกของแผ่นน้ำแข็งและช่วยอพยพเจ้าหน้าที่เท่านั้น อูโบหลินพยักหน้าและกล่าวว่า อย่างนั้นก็ทำให้เรื่องง่ายขึ้น คุณค่อยรายงานกลับไปที่ประเทศทีหลังก็ได้ พวกเขาบอกว่าเรือมีปัญหาทางกลไกและต้องซ่อมแซม แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรือกลายเป็นน้ำแข็งพอเรือเคลื่อนที่ไม่ได้พวกเขาก็บอกทีมวิจัยให้ปรึกษากับประเทศ พวกเขาอยากให้ทุกคนเห็นแก่ตัวและไม่เปลืองทรัพยากรในการเดินทางกลับไปช่วยเหลือ พวกเขาแนะนำให้ทุกคนอยู่ที่นี่และทำงานอย่างหนัก ใช้โอกาสนี้เร่งการสำรวจแอนตาร์กติกาของญี่ปุ่น มัตสึชิตะเฮคิจิเชื่อฟังเขาโดยไม่ตั้งคำถาม แต่ลูกน้องคนนี้ก็ทำหน้าที่อย่างนอบน้อมเช่นกัน กล่าวอย่างเคารพว่า ท่านเพิ่งบอกว่าเรือวิจัยควรเตรียมพร้อม แต่ถ้าเราปล่อยให้เรือเป็นน้ำแข็งจริงๆ ความต้องการเรือของท่านอาจไม่ได้รับการตอบสนอง อูโบหลินเยาะเย้ย แค่ก้อนน้ำแข็งขวางทางอาจเป็นปัญหาสำหรับเรือตัดน้ำแข็งของท่าน แต่สำหรับข้ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรเรือของท่านจอดอยู่เฉยๆ เมื่อท่านต้องการเคลื่อนย้ายจริงๆข้าก็สามารถไปทำลายน้ำแข็งเองได้ พลังของอูโบหลินไม่เพียงพอที่จะแยกน้ำแข็งออกเป็นรอยร้าวได้ ความยากลำบากอยู่ที่การข้ามทะเลคำราม 40 อันโหดร้ายเพียงลำพังโดยปราศจากความช่วยเหลือ สภาพแวดล้อมที่ไม่อาจบินหรือเดินได้ ต้องอาศัยพลังวิญญาณในการลอยตัวเท่านั้น ประกอบกับคลื่นสูงตระหง่านแอร์และลมพายุแรงเกินระดับ 11 นั้นแม้แต่อูเฟยหอยานก็ทนไม่ไหว ดังนั้นอูโบหลินจึงต้องทิ้งเรือไว้ที่แอนตาร์กติกา เขาสั่งให้มัตสึชิตะเฮคิจิจงใจชะลอการขนถ่ายเสบียงเพื่อชะลอการออกเดินทางให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อไม่สามารถชะลอการออกเดินทางได้อีกต่อไป และหากมั่นใจว่าจะซ่อมแซมได้ให้จงใจทำลายระบบขับเคลื่อนของเรือ ในเวลานั้นน้ำแข็งจะปกคลุมพื้นที่หลายกิโลเมตร หรืออาจถึงหลายสิบกิโลเมตร โดยมีความหนาเกิน 2 เมตรทำให้เรือใช้งานไม่ได้แม้จะซ่อมแซมได้ โชค ดีที่เรือมีเชื้อเพลิงและเสบียงเพียงพอ ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีพลังงาน ความร้อนและน้ำใช้ได้ตลอดเวลาขณะจอดอยู่กับที่ สำหรับสถานีวิจัยนั้นไม่ต้องกังวลไปเพราะมีเสบียงสำรองเพียงพอและได้เพิ่มเสบียงชุดใหม่เข้ามาอีกจำนวนมาก แม้ว่าจะมีคนมากขึ้นแต่พวกเขาก็รับมือกับปริมาณงานได้อย่างแน่นอน แม้ว่าเสบียงจะหมดในภายหลังญี่ปุ่นก็สามารถหาวิธีส่งเสบียงทางอากาศโดยใช้เครื่องบินทหารได้ และหากทุกอย่างล้มเหลวทีมสำรวจก็สามารถดำรงชีวิตอย่างประหยัดได้ ตราบใดที่พวกเขาไม่ตายและยังสามารถทำงานได้ ท้ายที่สุดแล้ว อูโบหลินเองก็ไม่จำเป็นต้องกิน เมื่อตัดสินใจแล้วอูโบหลินจึงสั่งให้มัตสึชิตะเฮคิจิอยู่บนเรือและปฏิบัติตามคำสั่งของเขา จากนั้นก็เรียกคิคุจิโคเฮสมาชิกอีกคนของทีมสำรวจที่พูดภาษาจีนได้คล่อง มาและสั่งเขาว่า คิคุจิเจ้ามีหน้าที่จัดการให้สมาชิกทีมสำรวจทั้งหมดกลับไปยังสถานีวิจัย นอกจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ใช้เวลา 3 ชั่วโมงต่อวันสอนภาษาจีนให้พวกเขา ให้แน่ใจว่าพวกเขาตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ เพื่อที่ในอนาคตข้าจะได้ไม่ต้องสั่งการเจ้าเพียงผู้เดียว เจ้าเข้าใจไหม นักวิทยาศาสตร์ขั้วโลกคิคุจิโคเฮโค้งคำนับอย่างนอบน้อมเป็นมุมฉาก 90 องศาและกล่าวอย่างเคารพว่า โปรดวางใจได้เลยผมจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จอย่างแน่นอน